วันนี้เป็นชื่อเพลงมอญชมจันทร์ ซึ่งเป็นเพลงสำเนียงมอญ เป็นเพลงสำเนียงมอญก็ถ้าตีความดีๆก็มันจะมีสำเนียงของเขาที่มันก็จะดูแบบเหงาๆหน่อยแต่จริงๆแล้วการตีความเนี่ยมันแล้วแต่นะครับ แต่ว่ามันมีสำเนียงของเขาเป็นในบางโน้ตซึ่งเป็นสำเนียงมอญซึ่งจะต้องมีความเขาเรียกว่าความเพี้ยนต่ำหน่อยๆเขาเรียกความเพี้ยนต่ำคือทำให้มันต่ำลงนิดๆนะครับอย่างเช่นตัวทีของในเพลงเนี้ยมันจะต้องเป็นทีที่เขาเรียกทีลบคือให้มันต่ำลงหน่อยๆมันจะมีสำเนียงของเขาแต่ถ้ามันทำทีมันสูงขึ้นเป็นเสียงสำเนียงไทยมันก็ จะเพี้ยนในสำเนียงของเพลงนี้นะครับ ซึ่งคุณครูอาจจะต้องดูนิดนึงเวลาถ้าเราทำเพลง ให้เด็กๆก็อาจจะต้องละเอียดในเรื่องของสำเนียงเพลงนิดนึงอะไรเงี้ยครับโดยเฉพาะสำเนียงมอญ
คือเนื่องจากเราไม่ได้เล่นบรรเลงรวมวง เพราะนั้นระดับเสียงของขลุ่ยบางทีอาจจะมีเพี้ยนสูงเพี้ยนต่ำบ้าง ก็ไม่ได้ถือว่าเป็นเรื่องผิด แต่ ถ้าเราสามารถมีโอกาสเลือกขลุ่ยที่มีคุณภาพดี มันย่อมส่งเสริมให้การแสดงออกหรือการบรรเลง มันเสียงมันจะสมบูรณ์ขึ้น ก็ต้องฝากตรงนี้นิดนึง ถ้าเราเห็นส่วนใหญ่นะครับ ถ้าเป็นชื่อที่เป็นเพลงมอญ โน้ตยาวๆเนี่ย เราก็ควรจะอย่าเล่นให้เร็วเกินไป เพราะว่าสำเนียงมอญมันคือมันละคนไปด้วยความอ่อนหวานปนเศร้า เพราะนั้น บางโรงเรียนถ้าเกิดว่าเล่นเร็วเกินไป มันก็ กรรมการก็ อาจจะดูว่าอาจจะตีความได้ไม่ถูกต้อง อาจจะเพลงมันไม่เหมาะสมที่เราจะไปเล่นเร็วขนาดนั้น แต่ในหลายๆคนก็ทำได้ดีอยู่แล้วนะครับ
คือความจริงแล้วผมเนี่ยได้เห็นพัฒนาการของเด็ก ซึ่งเด็กประถมปีนี้เก่งครับ แล้วก็เนื่องจากว่าผมว่ามันน่าจะมีหลายเวทีแล้วทำให้เขาพัฒนาขึ้น คือความจริงแล้วบางเราเนี่ยต้องพูดว่าเป่าได้เทียบเคียงกับระดับมัธยมหรือผู้ใหญ่เชียว เพราะว่ามีการใช้ระบบของเทคนิคของการระบายลม การเชื่อมโยงเสียง ซึ่งอันเนี้ยผมเคยพวกกรรมการได้เคยอธิบายไว้ แล้วก็น่าจะครูผู้ฝึกสอนน่าจะคำนึงถึงเรื่องพวกนี้ เรื่องของช่องไฟก็ดี เรื่องของจังหวะตอนนี้ เริ่มเข้าที่เข้าทางแล้ว ก็เหลือมาวัดกันที่ฝีมือ ชั่วโมงบิน ใครซ้อมเยอะ ใครซ้อมเยอะ ใครมี เทคนิคมากกว่าใครเชื่อมโยงลมได้มากกว่ากันใครเลี้ยงลมได้ดีมากกว่ากันทีนี้มันก็ การตัดสินก็ว่ากันด้วยเรื่องของ การใช้กลวิธีพิเศษนะครับครับแล้วก็เด็กพัฒนาดีมากนะครับสืบเนื่องจากว่าผมว่าก็น่าจะเป็นเรื่องของประสบการณ์ต่อเนื่องนะครับที่ประกวดอย่างต่อเนื่องกันครับ
เนื่องจากว่า ขลุ่ยจะเป็นอะไรที่ยากสำหรับ เครื่องดนตรีนิดนึงเพราะว่าเป็นอะไรที่มองยากจับยากมันเป็นเสียงมันเป็นใช้ลมด้วยประกอบอะไรซึ่งหลายอย่างมากกว่าเครื่องดนตรีชิ้นอื่น เช่นการต้องอีกสมอหนึ่งต้องอยู่กับลมอีกสมออีกฝั่งหนึ่งต้องทำนองเพลงอีกการปิดเปิดนิ้วการตีนิ้วการคั่นลมตรงนี้จะคั่นลมดีไหมตรงนี้จะ แล้วแนวเพลงสองชั้น ช้าไปไหม เราควรจะอยู่ในแนวที่พอดิบพอดีณจุดไหนดีสองชั้นเพราะว่าเรามีจังหวะ หน้าทับและจังหวะฉิ่งกำกับอยู่ ถ้าเรามาช้าไปมันก็จะ ถ้าสมมุติว่าโจทย์คือเพลงสองชั้น แต่ถ้าเรามาช้าไปมันก็จะดูย้อยๆยันๆว่าความรู้สึกมันก็จะเหมือนกับเพลงสามชั้นแต่ว่าตีหน้าทับสองชั้นนะฮะก็มันก็จะฟังดูแบบแปลกๆนะให้ฝากครูผู้สอนด้วยนะครับ
สำหรับในรอบประถมรอบชิงชนะเลิศในวันนี้หลังจากที่ได้ฟัง เทปแล้วน้องๆเป่าได้พัฒนาขึ้นหลายๆคนเลยครับแต่ว่าคนที่เล็กที่สุดวันนี้ก็คือป.3 ก็สามารถระบายลมได้นะครับเจ้าตัวป.3 วันนี้ก็เป่าได้ดีป.4 ป.5 ก็ระบายลมได้หลายคนค่อนข้างจะพัฒนาขึ้นเยอะขอให้ฝึกซ้อมต่อไปครับแล้วพบกันในรายการต่อไปข้างหน้าครับผม